เอาละครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมใน map ที่มีชื่อว่า Early Dawn นั่นเองนะครับผมมุ่งหน้าสู่รุ่งอรุณยามเช้านะครับผมไม่รู้ผมไปมั่ว <laughs> โอ้ว้าวในที่สุดผมก็ได้เข้ามาสักทีนะครับผมในโลกจำลองกับ map ที่มีชื่อว่า Early Dawn นะครับผมมุ่งหน้าสู่รุ่งอรุณในวันพรุ่งนี้ เอาละ สิ่งอื่นสิ่งแรกใด ๆ ที่ผมต้องทำก็คือการหาทรัพยากรเพื่อเอาตัวรอดนะครับผม ให้ทำอีหยังก่อนดีว่า มาตรงนี้ อันนี้คืออะไร ไม่เหมือนผม เล่นแบบคนป่าไงไม่รู้ดิ เฮ้ยจะว่าไปแล้วมีแค่ผมเหรอฮะในแบบนี้ <laughs> ไม่มีผู้เล่นอื่นเลยเหรอครับผม กดอะไรวะ แครอทป่า มัมมัมโอ้แครอท ว้าวนี่แครอทก็เหมือนอยู่นะถ้าคุณดูดิมันมีรากมีใบมันด้วย แล้วเก็บ ได้ไหม อ๋อ เก็บได้เนาะ นี่อะไรว้าวต้นไม้ยักษ์เหรอ มันหัวไชเท้าเลยทุกคนหัวไชเท้ายักษ์ อ๋อกินได้ไหมโอ้กินได้ งอมอร่อยว่ะโอ้อร่อย เอาละ ผมจะต้องไปทางไหนดีวะทุกคน ก็ไปทางไหนดีเฮ้ยนั่นไงอะไรช้างแมมมอสเหรอเราไปดูใกล้ๆไหม ดูสิว่าเขาจะทำร้ายผมเปล่านะไอ้ช้างตัวนี้นะครับผม นี่คือช้างที่เมื่อยุคหลายร้อยพันล้านปี ก่อนนะครับผม ได้ก้อนหินมาแล้ว โอเคกด G จะเปิดเมนูตัวละคร เก็บหินก่อนครับผม โอเคกด G เนาะตามคำแนะนำ ทักษะ มีสุขภาพด้วยมือ อันนี้ เฮ้ยหอกยังไม่ได้ว่ะเนี่ยไม่ได้ค้นหาค้นพบ เราต้องมีเศษไม้นะครับผม นี่ไง ทำหรือยังอ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อเรียบร้อย เรียบร้อย โอเค เพื่อรับเซลล์ประสาทมากขึ้นค้นพบไอเทมใหม่หรือล่าสัตว์ เข้าใจแล้วหมายความว่าเพื่อรับประสบการณ์ เพื่อรับแต้มประสบการณ์นะครับผมมากขึ้นต้องทำการล่าหรือว่าทำอะไรสักอย่างค้นหาสาขาและก้อนหินที่สร้างไม้ แต่ก่อนอันนี้เหรอ แปะแปะ เอ๊ะก็ได้ว่ะ เอายังไงต่อวะเดี๋ยวเมื่อกี้นี่อีหยังวะ โยอันนี้คืออะไร มันคืออีหยังวะ เราค้นพบไอเทมใหม่ เชื้อราอ๋อหมายถึงเห็ดนั่นเองนะครับผม กินซะงั้น เอาแล้วก้อนหินผม กด G ดิ ยังไง อาวุธ ปุ่มอุปกรณ์เกียร์ เอาแล้วไหนหินผมอยู่ไหนวะ เดี๋ยว เอาหินผมอยู่ไหนหิน อ้าเบรยหินไม่เห็นนะ เฮ้ยหินผมหายไปไหนวะ ถ้ามันมืดนี้มันจะมีอะไรอันตรายซ่อนอยู่เปล่าวะ ผมรู้สึกหิวน้ำนิดๆแล้วนะคือ ต้องมาที่แอ่งน้ำตรงนี้นะครับผมลองดื่มน้ำดูดิว่าดื่มได้ไหม หวังว่าคงไม่ติด จะไม่เสียสุขภาพนะ แล้วย่อตัวลงไงวะไม่มีบอกเว้ย อ๋อย่อตัวกดอะไรวะ control เนาะ เมื่อกี้นี่หินผมมันไปไหน โอ้แดด สว่างมากเลย นี่ผมอยู่ยุคไหนกันแน่เนี่ย เอาตัวรอดยังไงวะ โอ้ยแถวนี้มันมืดจังอะ ต้องรีบหาแสงแดดแล้วครับผมไม่ถนัดเลยดูมุมมันมืดเกินไปอะ ผมจริงเกินไปไหมเนี่ย ให้มันสว่างกว่านี้หน่อยนะผมมองไม่เห็นอะไรเลย stamina ผมเริ่มลดแล้วเฮ้ยนั่น มันผู้รอดชีวิตอื่นเปล่าวะ คาดว่าจะเจอกับเหยื่อในช่วงเวลากลางคืนระวังตัว ผมขอดูอาวุธผมก่อนหน่อยนะ เครื่องมือผม แล้วไอหินนี่มันหายไปไหนวะหายหัวไปไหนวะผมไม่ได้ทิ้งมันซะหน่อยนะ ผมไม่มีอาวุธเลยตอนนี้จะทำไงวะ โอ้ย แย่สิ สู้มันได้ที่ไหนกันเล่า ตอนนี้ตกเวลากลางคืนแล้ว มันจะยิ่งอันตรายนะครับผม อยากจะไป จัดการเจ้าหมอนั่นจังเลยที่อยู่ตรงนั้นนะคือ ใช่ผู้เล่น ด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าเป็น NPC วะ ช้าจังเลยอะ เลิกย่องดีกว่าแล้วก็วิ่ง ต้องหาอาวุธพื้นฐานก่อนแล้วอย่างเช่นหอกหินอะไรพวกนี้ จะได้ ป้องกันตัวได้นะครับผมแล้วก็ออกล่าเหยื่อได้อะ ไปดูตัวนี้ไม่มีอะไรเลย ก้อนหินที่ผมทำมาเป็นอาวุธก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นผมปะ โอ้ยบ้ามันเห็นผม โอ้ นี่เว้ย stamina ผมลดลงเรื่อยๆโอ้ยบ้าเฮ้ยเดี๋ยว สุดแล้วเหรอ บ้านะ ย่องเอาดีกว่า เห็นไม่เห็นผมละ ไปย่องแล้ววิ่ง <laughs> เออ ไอ้บ้านั่น คิดจะรังแกผมอะ รังแกคนไม่มีทางสู้อะเดี๋ยว ไม่ โอเคผมพบสิ่งใหม่แล้วทุกคน อะไรวะสาขา กระเป๋าเต็มเหรอ ต้องอยู่ตรงนี้ หลบ เอ้าเวลาย่องลงแล้วมันกดไม่ได้ ไหนวะ โอ้ยังไม่มีเกียร์ ของเต็มแล้วตอนนี้ เมื่อไหร่จะเช้าสักทีวะ ไม่มีก้อนหินเลย อ้าวเดี๋ยวอันนี้เหมือนเขายังทำไม่เสร็จนะทุกคน <laughs> เขายังทำไม่เสร็จครับผมมันยังเป็นเบต้าอยู่เลย ตอนนี้ผมเริ่มชักรู้สึกหิวนะครับผมแล้วก็ อะไรอะ stamina พลังงานผมก็เริ่มลดลงไปทีละน้อยทีละน้อยแล้ว อาวุธพื้นฐานยังหาไม่ได้เลย มันหายากขนาดนี้เลยเหรอ ไง กระเป๋าเต็มอีกแล้วโอ้ ทรัพยากรอุปกรณ์ ไหนวะกระเป๋าอะ กดแท็บนี่ไงอ๋อหินอยู่ตรงนี้ กดทิ้ง โอเค กระเป๋ากดแท็บเนาะ ทำไม่ได้ว่ะทุกคน อันนี้ไง กว่าจะเข้าใจระบบเกม ผม ได้หอกแล้วทุกคน เข้าใจแล้ว เอ็มจะทิ้งทำไมวะเก็บขึ้นมาดิ โอเค นี่เนาะ มา แค่นี้เหรอ ทำไมมันไม่เช้าสักทีวะ มาสุดแล้ว สุดแล้วอ่ะ โอเคเราไปล่าดีไหม มีอะไรให้ผมล่าบ้างตอนนี้ เฮ้ยเอาก้อนหินเนาะอันเดิมอะกระเป๋าผมเต็ม เจอช้างอยู่ตรงนั้นครับผม เอาล่าเป็นอาหารได้ไหมเนี่ย ได้รับ10ประสบการณ์อย่าลืมเล่นต่ออ๋อโอเค ช้างนะครับผม เฮ้ย โอ้ ช้างบ้า เฮ้ยมันไล่เรานะทุกคน โอเคผมมาหลบตรงนี้ดีกว่า ช้างอะไรวะเรืองแสงสีฟ้า ล่ามันจะล่ายังไงวะ เดี๋ยว เข้าใกล้มันได้ไหม โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวจริงๆช้างตัวนี้ มาหลบตรงนี้เนี่ย อ้าวมาดิ <laughs> เออ อ้าวมาดิ อ้าวอ่ะ อ้าว เฮ้ย ผมยังไม่ได้ต่อสู้เลยกระดูกหักแล้ว โอ้ กระดูกหักแล้วตอนนี้ อะไรวะเนี่ย โอ้เลือดเหลือ 8% โอ้มันชนทีเดียวผมเกือบตายทุกคน เดี๋ยวเต้นตุบตับตุบตับ จะรักษายังไงวะเนี่ย โอ้ มีอะไรพอจะรักษาผมได้บ้างเนี่ย เฮ้ย แย่มันคืออะไรวะ กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็มทุกที แยมคืออะไรวะ โอเค กิน อ๋อนี่ไง กินนะครับผม อ๋อ เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มอะไรวะ แครอท กิน ไม่กินอ่ะ กินดิ อ๋อต้องกดออกก่อนเนาะแล้วก็กดกิน เกือบตายมาทุกคน อ๋อก็ยังชั่วหน่อย ไอ้ช้างบ้าตัวนี้มันโคตรโหดนะทุกคน โอ้ตอนนี้หัวใจยังเต้นตึบตับตึบตับอยู่ อันตรายมากตอนนี้ ถ้ามันดูแบบเบลอๆไปหมดเลยอะ กระดูกผมหักมั้ง ดูก่อนดิ เฮ้ยกด G นะครับผม กระดูกหักการรักษา เปลือกเบื้องต้นจะหายังไงมาผู้ได้รับ กระดูกหักหาทางรักษากระดูกหาทางรักษากระดูกจะ บอกว่าจะรักษาเฮ้ยเดี๋ยวใครมาวะ ใครมาวะ กระดูกหักตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้ ดูไม่ได้ด้วย วิ่งหนีอะไรของมันวะ โอ้ย ช่วยด้วยตอนนี้กระดูกผมหักแล้วจะรักษายังไงวะ โอ้ทรมานมากเลยตอนนี้ แป๊บเดียวกระดูกหัก แย่จังทุกคนไม่มีอะไรที่จะสามารถเอามารักษาได้ผมไม่เจอทรัพยากร วัตถุอะไรเลย นั่นอะไรวะ ลูกอะไรเนี่ย คืออะไรวะ อ๋อเอามาทุบก่อนไหม ทุบใส่หินก่อนตรงนี้ก่อนนะ ไม่แตกวะ แตกดิ ไม่แตกสักทีอ่ะมันคือลูกอะไรวะ ดูหน่อยดิ เนื้อไม้ ปลาโอบาบ เนื้อแบะอะไรวะ เอ๊ะตรงนั้นมันเหมือนมีผลไม้อะไรสักอย่างทุกคน โอ้ยหัวใจก็เต้นไม่หยุดเลย ต้องหาอะไรกินประทังก่อนนะครับผม กระดูกหักแล้วตอนนี้ ประทังก็เป็นกระดูกขาซ้ายนะครับผมดูกระเพกเลย เดินแบบกระเพกกระเพกอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็อันเดิมนะที่ผมกินตอนเมื่อคืนน่ะ แต่วิ่งก็วิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้ทุกคนเนี่ยเจ็บอยู่ตัวนี้ แล้วก็รำคาญอะไรไม่รู้ ที่สถานะเนี่ยเลือดนะครับผมเสียงหัวใจเต้นอ่ะตึกตักตึกตักอ่ะ เอาไงดีวะ ความคล่องตัวสติปัญญาเพิ่มขึ้นเป็น1ปลดล็อกเครื่องมือธรรมดาแล้ว อ๋อ เปล่า <laughs> ดูดิ นี่อ่ะ โอเคมาดูดิว่ามีอะไรบ้างเครื่องมือ เกียร์ อาวุธ แล้วยา รักษาล่ะ โอ้ ยังเป็นเบต้าอยู่ผมยังไม่เข้าใจเลยอะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ย โอเค เป็นอะไรอะ มนุษย์เหรอ อะไรสักอย่างเปล่าคนหรือเปล่าวะ มันเห็นผมมันจะฆ่าผมเปล่าวะ ไปบัดดีเพื่อนช่วยเราหน่อย เพื่อน บัดดีนายเฮ้ยไม่เห็นเราอะ โอ้ยช่วยเราด้วยเราจะตายแล้วตอนนี้เห็นไหม ผมจะตายห่าแล้วตอนนี้เอ้ยอะไรวะนั่นน่ะนกเหรอ ไอ้ ไปไหน เราไม่ฆ่ากันใช่ไหม ผมวิ่งผม จะตายแล้วตอนนี้เอ้ย จะจัดการเราเหรอวะ ไม่นะเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ เดี๋ยว เอามาตีนกเลย อืม มันจะฆ่าเราอ่ะ เอ้านั่นไง จริงด้วยจะฆ่าเราอ่ะ เฮ้ยเมตตากันด้วย <laughs> เฮ้ยเอาดิโอ้ยผมตาย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย